สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ 19 เดือนมิถุนายนนะครับแอปเป๋าตังก็ได้อัปเดตมาใหม่อีกแล้วนะครับเป็นเวอร์ชั่น 11.3.0 นะครับ ใครยังไม่ได้อัปเดตก็เข้าไปอัปเดตได้นะครับ ส่วนของผมอัปเดตมาแล้วนะครับ ขึ้นอยู่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมพอแตะเข้าไปที่คนละครึ่งก็ พร้อมใช้งานคือบัญชีของผมพร้อมใช้งานแล้ววันที่ 1 ก็สามารถซื้อของได้เลยแต่วันนี้ผมจะมาลบออกแล้วก็จะมาลงชื่อเข้าใช้ตั้งแต่ลงทะเบียนแอปเป๋าตังแล้วก็ผูกบัญชีgwalletเลยทำทั้งหมดให้ดูใหม่เลยนะครับจะได้รู้ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าสำหรับเวอร์ชันใหม่นี้นะครับ เพื่อที่ท่านผู้ชมบางคนอาจจะเอาข้อมูลไปใช้ได้นะ เวอร์ชัน 11.3 ก็จะมีโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เพิ่มเข้ามานะครับนี่ โอเคช่างมันไม่เกี่ยวกับคนละครึ่งวันนี้เราจะมาเน้นคนละครึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลบออกก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะลบออกผมขออนุญาต ยกเลิก บัญชีgwalletก่อน <laughs> ตอนนี้ผมยกเลิกบัญชีgwalletแล้วผมไม่มีบัญชีgwalletแล้วแต่เดี๋ยวผมค่อยลบแอปเป๋าตังออก เพราะผมมีเหตุผลบางอย่างอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกว่ามันตรงตามที่ผมคิดไว้หรือเปล่า นะครับลบออกแล้วโทรศัพท์นี้ไม่มีแอปเป๋าตังแล้วนะครับ ติดตั้งมาใหม่ เดี๋ยวใช้เวลาแป๊บหนึ่งตรงไหนที่ตัดได้ผมจะตัดออกนะครับคลิปนี้ ผมจะให้มันกระชับกระชับแล้วก็ได้ ใจความ กำลังติดตั้งครับรอแป๊บหนึ่งนะ ครับติดตั้งเรียบร้อยกดเปิดเข้าไปครับ แอปเป๋าตังเวอร์ชัน 11.3.0 นี่นะครับกดถัดไป นี่นะครับผมเปิดเข้ามาที่หน้าแอปเป๋าตังของผมแล้วนะครับผมก็กดยินยอมกดยืนยันขั้นตอนนี้เป็นการเข้าใช้งานแอปเป๋าตังก่อนนะครับไม่เกี่ยวกับ gwallet นะครับขั้นตอนนี้ ถ่ายรูปบัตร แนะนำให้เป็นพื้นหลังสีดำนะครับมันจะได้โฟกัสกล้องเรามันจะได้โฟกัส นะครับสแกนแล้วบัตรประจำตัวประชาชนไม่มาให้กรอกได้ครับกรอกไปเลย แล้วก็กรอกเบอร์มือถือด้านล่างนะครับ แล้วกดถัดไปเคสของผมผมเคยไปยืนยันตัวตนที่ตู้ธนาคารกรุงไทยมาแล้วนะครับผมเอาบัตรประชาชนไปยืนยันแล้วที่ตู้ธนาคารสีเทาๆจะมี OTP ส่งมานะครับ ส่งมาเบอร์ที่เรากรอกไปเมื่อกี้เนี่ย มาแล้ว 294097ต่อไปสแกนใบหน้าครับ กำลังตรวจสอบ สมัครใช้งานแอปเป๋าตังสำเร็จนะครับ โอเคสำเร็จสแกนง่าย สแกนหน้าง่ายครับเพราะว่าผมเคยไปยืนยันตัวตนที่ตู้แล้วเนาะมันก็ง่าย ใส่รหัสพิน6หลักเพื่อเข้าใช้งานแอปเป๋าตังใส่พินเดิมของผมนะครับ เขาจะถามว่าเปิดใช้งานระบบสแกนลายนิ้วมือเราก็ เปิดใช้งานด้วย ต่อไปนะครับ เขาจะให้ผมสมัครใช้งาน gwallet นะครับ แต่ผมปิดก่อนเดี๋ยวผมมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ หน้านี้นะครับ คือเมื่อกี้ผมลงชื่อออกจาก gwallet ใช่ไหมพอผมลบแอปเป๋าตังออกผมก็ต้องมาทำการสมัคร gwallet ใหม่นะครับ ซึ่งผมจะมาอธิบายตรงนี้แหละนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงชื่อเข้าใช้ บัญชี gwallet ผมจะลงง่ายกว่าคนทั่วไปที่ เพิ่งทำการลบแอปแล้วติดตั้งแล้วก็ลงทะเบียนใหม่เพราะว่าผมเคยทำไปแล้วรอบหนึ่งเขาก็จะเก็บข้อมูลตรงนั้น มาให้ผมยืนยันตัวนะครับผมก็จะยืนยันตัวง่าย เดี๋ยวผมสมัครใช้บริการ gwallet หน่อย เข้าใช้งาน gwallet นี่เขาจะมีข้อมูลให้ผมยืนยันเลยนะครับเป็นข้อมูลที่ผมเคยกรอกไปซึ่งถ้าคนใหม่นะครับ ไม่เคยกรอกข้อมูลตัวนี้ ในการเข้าใช้งาน gwallet ครั้งแรกท่านผู้ชมต้องมานั่งกรอกข้อมูลอะไรประมาณนี้นะครับ ที่ผมจะมาอธิบาย แต่ผมเคยกรอกไปแล้วผมก็เพียงแค่ยืนยันข้อมูลนะครับ นี่สมัครใช้ gwallet สำเร็จท่านสามารถใช้งาน gwallet ได้แล้ว ง่ายไหมครับง่ายนะถ้าเข้าครั้งที่2แต่ถ้าเข้าครั้งแรกหลังจากลบเนี่ยยากกรอกเยอะ <laughs> แต่อย่างที่บอกนะครับเคสของผมยืนยันตัวตนที่ตู้แล้วผมก็ไม่กลัวหรอกเรื่องสแกนใบหน้า มันง่ายนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็พร้อมแล้ว gwallet ของผมนะครับพอแตะเข้าไปที่10คนละครึ่ง โครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้วันที่1กรกฎาคมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลงชื่อเข้าใช้ แอปเป๋าตังเวอร์ชัน 11.3.0 นะครับสำหรับผมก็เข้าบ่อยผมก็ไม่ต้องกรอกอะไรเพิ่มเติมอย่างที่บอกนะครับส่วนถ้าใครอยากทำง่ายๆเหมือนผมก็ถ้ามีเวลาว่างผ่านไปแถวตู้ธนาคารกรุงไทยสีเทาๆก็ทำการยืนยันตัวตนได้นะครับโดยที่ผมก็มีคลิป อยู่ในช่องแล้วแต่เดี๋ยวผมจะเอาไว้ด้านล่างถ้าท่านผู้ชมอยากรู้วิธีการยืนยันตัวตนก็มาดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแชร์เพียงแค่นี้นะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ